เช้านี้ที่วัดบ้านใหม่ทองประเสริฐ เจริญในธรรม สาธุชนผู้รักธรรม วันนี้ บิณฑบาตเสร็จ ฉันข้าวเสร็จก็เลย มาเลาะดู ในวัด ปีนี้น้ำค่อนข้างแห้ง เอาฟางลงให้ปลา เล็กปลาน้อยได้กิน อันนี้ด้านหลังของวัดนกุฏิ รับรองพระเถระ ในป่าไม้หลัง ลานธรรม เนื้อที่ตรงนี้สี่ไร่ น้ำค่อนข้างแห้ง ตั้งเสาไว้ ว่าจะทำกุฏิอีกสักสามสี่หลัง เพื่อเอาไว้พระให้มาอยู่ ปฏิบัติธรรม ค่อนข้างเงียบนะ วัดบ้านใหม่ทองประเสริฐ เขตวัดก็อยู่ติดนี่แหละอยู่คานั่นก็คือเขตของโยม ของวัดก็อยู่แค่คันนาเนี่ย น้ำค่อนข้างแห้ง อันนี้เอาฟางลงให้ปลา กินตามธรรมชาติ อยู่กับธรรมอยู่กับธรรมอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับป่า สุขภาพไม่ค่อยดี การทำงานอะไรต่างๆก็เบาลง แต่ก็พอประมาณแล้วในการพัฒนาวัดนี้ มีลานทำไว้แต่ยังไม่ได้ ยังไม่สำเร็จก็คือยังไม่ได้ ปูตัวหนอน แต่ตอนนี้จะเร่งปลูกแต่ต้นไม้ก่อน สี่ไร่ตรงนี้ก็จะเป็นลานธรรม แล้วก็จะมีตรงโน้นที่จะทำกุฏิอีกประมาณสักสามสามหลัง สามหลังห้องน้ำพร้อม สำหรับพระที่ ชอบความสงบ ถ้าไม่ชอบเอกลาภ ชอบความสงบ บิณฑบาตมีข้าวฉัน แล้วก็ประพฤติปฏิบัติ เจริญจิตภาวนา สร้างบารมีให้ตนเองก็อยู่ได้นะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ถ้าพระ ไม่ ใฝ่ในเรื่องเอกราช แต่ทุกวันนี้ค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากส่วนใหญ่ก็คือ ต้องการเอกลาภมากกว่าเอกธรรม เอกธรรม เอกะก็คือหนึ่งเดียว ธรรม ธรรมะหนึ่งเดียวก็คือทำให้หลุดพ้นคือมรรคผลนิพพานค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะยากแต่ก็มีไม่ใช่ไม่มีมีอยู่ ท่านก็จะแสวงหาอยู่ในป่าในดง ตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าอยู่อยู่ในบ้านก็จริงเป็นวัดบ้านก็จริงแต่เป็น แต่สุดท้ายแล้วรวมๆสงบไม่สงบในเขาในถ้ำ แต่ถ้าจิตมันวุ่นวาย ป่าเขาหรือถ้ำ ให้เข้าถึงได้ อยู่ที่การปฏิบัติของแต่ละบุคคลเนาะ วันนี้ไลฟ์สดให้ดู ฉันข้าวเสร็จก็จะมาคุยกับต้นไม้ คุยกับต้นไม้ คุยกับป่าคุยกับธรรมชาติซึมซาบ ซึมซับ เพราะวันเวลาที่เราจะอยู่กับโลกเนี่ยมัน ก็ ไม่นาน ชั่วแค่ลมหายใจเข้าออก พอบางคนคิดว่าโอ้ยเราจะอยู่อีกนาน ก็เลย ยึด นะแต่ถ้าผู้มีปัญญานี่เรา จะพิจารณาอยู่เสมอว่าเราจะอยู่กับโลกนี้แค่ลมหายใจเข้าและออกเท่านั้น หายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายหายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตายก็แค่นั้น ไม่มีอะไรเป็นของเรา อยู่ในวัดนี้ก็เหมือนกันไม่มีอะไรเป็นของเรา สังขารร่างกายก็ไม่มีอะไรเป็นของเรา มีแต่เพียงที่เกิดขึ้นมาเพื่อ ถ้าเราเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เราก็ปฏิบัติเข้าไป ให้มันเข้าใจแล้วก็เข้าถึง วันนี้ก็มา บ่น มาบ่นให้โยมได้ฟังบ่นธรรมะให้โยมได้ฟัง แต่ปลาปลาใหญ่ๆไม่รู้หายไปไหนหมดนะ รู้สึกว่าไม่ขึ้นเลยปลาใหญ่ๆหรือ มี ผู้ หวังดีกลัวปลาลำบากไม่มีข้าวกิน ก็เลยมาเอาไปเลี้ยงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ก็ไม่มีรอยไม่มีรอย ไม่มีรอยคนเดิน ไม่มีรอยลง ไม่มีรอยจับ น้ำมันก็ขุ่นบ้าง ปกติจะมีปลาใหญ่เยอะ แต่ตอนนี้มาเดินเดินเลาะดูรู้สึกว่าจะเงียบ เพราะน้ำมันน้อยด้วย นี่ แต่ก็ไม่เป็นไร คือทุกอย่างก็คือไม่เป็นไรแหละ อันนี้ก็ไม่ใช่ของอาตมาอาตมาก็มาอยู่ มาอยู่เขาสร้างบารมีไป ส่วนสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่กับเราเราก็ดูแลเขาไป แต่ถึงเวลาถ้าเขาจะตายเอ่ยถึงเวลาบางเผื่อบางทีมี ผู้ไม่เข้าใจมาเข็นฆ่ามาขโมยขโมยอะไรต่างๆมันก็เวรกรรมของเขา เราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ ป้องกันดีขนาดไหนมีกล้องวงจรปิดมียาม คนมันจะขโมยมันก็ขโมยอยู่เดียว แต่วัด วัดนี้ หรือบ้านนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีนะ สิบกว่าปีที่มาอยู่เนี่ยไม่ค่อยมีไม่มีเลยล่ะแทบจะไม่มีเลย นะชาวบ้านใหม่ทองประเสริฐนี่ก็เป็นคนดี ไม่มีการมาลักมาขโมยของวัดของวา ก็รู้บุญรู้บาปอยู่พอสมควรละ มีเมฆมาละไม่รู้ว่าจะตกป่ะ เออ ตกหน่อยเด้อ ให้มีน้ำให้ปลาอยู่อาศัย วันนี้แค่นี้ก่อนเด้อ เจริญพร ขอให้ทุกคนมีธรรมะ เข้าใจธรรมแล้วก็ถึงที่สุดแห่งธรรมคือมรรคผลนิพพาน สาธุ